คุณผู้ชมครับในช่วงปี 2563 นี้ถือว่าเป็นปีทองของบรรดาธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนะครับเพราะว่าเรื่องของสถานการณ์โควิดทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมขึ้นมามากมายหลากหลายพฤติกรรมจริงๆฮะการเติบโตของกองทุนเทคทำให้หลายคนมีคำถามว่าแล้วปีหน้ามีโอกาสที่จะไปต่อ หรือว่าเติบโตได้มากน้อยขนาดไหนนะครับดังนั้นวันนี้เองนะครับเราจะตรวจสอบกับทางคุณชาคริต พืชพันธ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการอาวุโสบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน MFC จำกัดมหาชนนะครับตอนนี้นั่งอยู่ข้างๆเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณชาคริตมาแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็ต้องถามคำถามคาใจของนักลงทุนกันซะหน่อยนะคะ ช่วงจังหวะเวลานี้ปลายปีตลาดหุ้นในต่างประเทศนะคะ หลาย ๆ ตลาดยังสามารถที่จะเดินหน้าทำ all time high บางตลาดเหมือนไม่มีโควิดเลยค่ะ ปีหน้า 2564 มีโอกาสที่จะไปต่อไหมคะ เรามองยังไงบ้าง
ครับถ้าเราดูเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาจะเห็นว่าการระบาดของโควิดมันก็ไม่ได้ ลดลงจากรอบที่แล้วเท่าไหร่นะแต่
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราดู reaction ของตลาดหุ้นเองนะไม่ได้ panic เหมือนกับรอบแรกที่มีการระบาดอันนั้นก็หมายว่านักลงทุนเนี่ยมองถึงข่าวดีที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเช่นโดยเฉพาะในเรื่องวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงมากที่ประกาศออกมาในช่วงนี้นะอันนั้นก็คือความหวังนะ
ค่ะ
รวมทั้งในเรื่องของมาตรการต่างๆที่ออกมาช่วยเหลือ ทั้งภาครัฐเองนะแล้วก็ดอกเบี้ยที่ค่อนข้างอยู่ในระดับต่ำนะซึ่งพวกนี้นะทำให้เป็นการคาดหวังในเชิงบวกต่อตลาดหุ้นในปีหน้าด้วยเช่นกันนะซึ่งอันนี้เป็นความคาดหวังที่ต่อเนื่องมาจากช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับที่ตลาดเริ่มฟื้นตัวนะเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่า
ค่ะ
ทิศทางยังเป็นทิศทางที่บวกอยู่สำหรับปีหน้านะครับ
ครับอันนี้คือในเชิงภาพรวม แต่ถ้าเกิดเราเจาะลึกกันในเชิงของหุ้นกลุ่มเทคบ้างหรือว่าจะเป็นกองทุนกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีบ้างนะครับเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านน่าจะมีคำถามอยู่ไม่ว่าจะฟากฝั่งจีนหรือว่าสหรัฐ
ครับ ครับ
ปีนี้ performance ดีมากฮะ
ค่ะ
ครับ
ปีหน้าทิศทางจะเป็นยังไงต่อไปฮะ
ครับสำหรับหุ้นเกี่ยวข้องเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นหุ้นที่เราเรียกว่าเป็นการเข้าสู่ยุคดิจิตอลนะฮะดิจิตอลเทคโนโลยีซึ่งการพูดถึงว่าเป็นเศรษฐกิจยุคดิจิทัลเนี่ยนะระยะเวลาที่ใช้มันไม่ใช่ระยะเวลาที่สั้นๆนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งในปีนี้เช่นกันนะถ้าเราไปดูนะหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยนะมันมีถ้าเราดูพวก ETF ที่สะท้อนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีต่างๆที่ออกมามันมีผลตอบแทนตั้งแต่ระดับ 30-80%
ครับ
นะอันนี้ก็หมายว่าบางกลุ่มในของเทคโนโลยีนะฮะ ให้ผลตอบแทนที่สูงมากทีเดียวนะในเคสบางกลุ่มอาจจะให้ผลตอบแทนที่ดีแต่ว่าอาจจะสู้บางกลุ่มไม่ได้นะอันนี้ก็มันจะมีเรียกว่าเป็น
ค่ะ อ่า
sector ย่อยที่มีการขยายตัวได้ดีมากนะ อันนี้มันเห็นว่าโดยเฉพาะพวกเกี่ยวกับ Cloud Computing อะไรพวกนี้นะซึ่งอันนี้จะถ้าเราไปดูพวก ETF เกี่ยวกับพวกนี้นะจะเห็นว่ามีการผลตอบแทนจะสูงกว่าหุ้นกลุ่ม Big Cap ขนาดใหญ่นะซึ่งเราขอให้ดูย้อนหลังไปในช่วงประมาณปี
ค่ะ
2000 เนี่ยนะเราจะเห็น บริษัท ในยุคนั้นมันก็จะเป็นพวก Microsoft พวกอะไรถ้าคุณนึกนะปี
ครับ
2010 คุณจะนึกถึงพวก Apple พวก
ค่ะ
Amazon พวกนี้นะแล้วก็ในยุค 2020 เนี่ยมันจะมีหุ้น แนวเดียวกับหุ้นในอดีตนะฮะที่มันขยายตัวได้รวดเร็วมาก
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นหุ้นเทคโนโลยีที่เราคิดว่าเป็นเราเรียกว่าเป็น next generation สำหรับ หุ้นพวกนี้ใช่ไหมหุ้นเกี่ยวข้องกับพวกแม้แต่พวก payment system พวกเกี่ยว analytics นะฮะ data analytics พวกนี้ซึ่งเราเห็นว่าทั่วโลกตอนนี้นะฮะพวกนี้จะมีความสำคัญมาก รวมทั้งพวก robotics พวก อะไรต่างๆ พวกนี้นะซึ่ง subsector พวกนี้นะจะมี การส่งเสริมและสนับสนุนการเข้าสู่ยุคเรียกว่า digital economy ในอนาคต ซึ่งพวกนี้เราคิดว่าเป็นหุ้น growth ที่ยังมี ความสามารถที่จะขยายตัวไปได้อีกในช่วง2-3ปีข้างหน้านะเพราะฉะนั้นเราจะไปเน้นในพวกที่มีการขยายตัวได้รวดเร็วได้รับ 40-50%ต่อปีในช่วง2-3 ปีข้างหน้า ซึ่งกลุ่ม sector พวกนี้เราคิดว่ายังมีโอกาสนะฮะถึงแม้ว่าช่วงหลังนักลงทุนเองอาจจะมาคุยกันในเรื่องของ
ค่ะ
value stock มากขึ้นนะแต่เราก็คิดว่า
ค่ะ
ในที่สุดหุ้น growth พวกนี้ก็คือ earning นะฮะที่จะเป็นตัวที่ทำให้ราคาหุ้นผลตอบแทนของหุ้นเนี่ยสามารถที่จะ สร้างผลตอบแทนที่ดีได้ในระยะยาวนะซึ่งการลงทุนในหุ้นประเภทนี้เทคโนโลยีเราอาจจะต้องมองการลงทุนแบบระยะยาว เพราะฉะนั้นนักลงทุน ช่วงนี้จะเห็นว่า มักจะให้ความสำคัญว่าการปรับตัวลงมาก็คือโอกาสในการเข้าซื้อนั่นเองนะเพราะฉะนั้นอันนั้นก็คือเราคิดว่า
ค่ะ
หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยียังเป็นหุ้นที่มีโอกาสแก่ตัว และก็น่าลงทุนต่อไปในอีก 2-3 ปีข้างหน้าทีเดียวครับ
ค่ะหลายๆคนเนี่ยนะคะน่าจะคุ้นหูอยู่แล้วแหละหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะคะ Google Facebook นะคะ Amazon Apple นะคะเป็นยักษ์ใหญ่ Microsoft เองนะคะแต่ถ้าหากว่าเรามองในระยะถัดไปคือกลุ่มไหนก็ยังโตอยู่แต่ก็กลุ่มรองๆลงมาอย่างคราวหรือว่าเรื่องของธุรกรรมต่างๆเนี่ยพอจะหยิบยกตัวชื่อบริษัทหรือว่าตัวธุรกิจที่มีภาพชัดๆที่คุณผู้ชมอาจจะใช้งานอยู่แล้วเนี่ยให้คุณผู้ชมได้เห็นเพิ่มเติมได้ไหมคะ
ครับ ครับผมขอยกตัวอย่าง
ค่ะ
เช่นว่าในอเมริกามีบริษัท Square นะบริษัทหนึ่งนะซึ่งอันนี้จะเป็น
อ่าค่ะ
payment system นะซึ่งอันนี้มันจะให้บริษัทพวก
ครับ
SME นะฮะทั้งหลายที่เขาไม่มีความสามารถในการพัฒนาระบบพวกการ
ค่ะ
ทำ inventory การจับจ่ายใช้สอยแล้วมีระบบที่จะติดตามพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
ให้ สามารถที่จะรองรับเพราะว่าการลงทุนอะไรต่างๆมันอาจจะสูง แต่บริษัทนี้มันสามารถเข้าไป service ในพวก SME ขนาดเล็กพวกนี้สามารถที่จะเข้ามาเช่นว่าอีกบริษัทหนึ่งในพวก Base อันนี้เป็นบริษัท อีคอมเมิร์ซในญี่ปุ่นนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งอันนี้มันก็ เป็นบริษัทที่ขนาดเล็กถ้าเราเทียบอเมซอนหรือบางบริษัทในบราซิลเช่นกันนะพวกทำอีคอมเมิร์ซในบราซิลพวกนี้ซึ่งในบริษัทพวกนี้นะฮะมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้การขยายมันยังมีโอกาสสูงมากนะฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
หรือแม้แต่ในเกี่ยวกับระบบการสื่อสารนะฮะเช่นบริษัท ในอเมริกาเช่นกันนะฮะ เช่นบริษัท ขนาดเล็กบริษัทหนึ่งนะซึ่ง
ค่ะ
ช่วยในเรื่องของการพัฒนาการสื่อสารให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะ
อืมก็สามารถที่จะไปช็อปไปเลือกลงทุน
ครับ
ครับครับ
ได้นะคะค่ะ
เพราะฉะนั้นเองกลยุทธ์การลงทุนของเราการจัดทัพปรับพอร์ตของเราจะเลือกหุ้นเลือกกลุ่มยังไงดีครับเลือกกลุ่มที่เป็นขนาดใหญ่อยู่แล้วและโอกาสเติบโตต่อไปหรือว่าอาจจะเน้น growth stock หรือว่ากลุ่มกองทุนที่เป็นกลุ่มใหม่ๆบ้าง
อ๋อครับสำหรับกองทุนของ MFC เองเรามี
ค่ะ
MFC Next Generation นะซึ่งกองนี้นะจะเป็นหรือว่าตัวย่อใช้ MGTEX นะฮะกองนี้จะมี
ค่ะ
Universe ที่ลงทุนอยู่ประมาณ 1,200 หลักทรัพย์นะ 1,200 ตัว ซึ่งกระจายอยู่ทั่วโลกนะแล้วก็กองนี้จะลงอยู่ประมาณ
ค่ะ
120 จากเลือกจากหุ้นพวกนี้นะฮะซึ่งอันนี้ก็จะทำให้การลงทุน มันก็จะกระจายไปยัง sector ต่างๆ ทั้งซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ ผมขอยกตัวอย่างอีกบริษัทหนึ่งเช่นเทสลาซึ่งอันนี้ทุก
ค่ะ
ครับ
คนรู้จักดี อันนี้ก็
ฮอตฮิตมาก
อ๋อ
เป็นบริษัทตัวอย่างหนึ่งใน
เออ ตัวนี้นี่สุด performance เลยนะ
next Technology ซึ่งบริษัทกองทุนนี้ก็ลงทุนอยู่มานานพอสมควรแล้ว
เออค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้สร้างผลตอบแทนที่ดี อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของฮาร์ดแวร์ที่
ครับ
เป็นบริษัทซึ่งเป็น next generation เช่นเดียวกันนะที่ทางกองลงทุนอยู่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะกองนี้นี่เป็นกอง top pick ของเราเลยหรือเปล่าคะแล้วเวลาที่นักลงทุนจะลงทุนเนี่ยควรจะสลับใส่เงินยังไงดีหรือว่าจัดพอร์ตสำหรับกองนี้ยังไงดีคะ
ผมคิดว่าดังที่เรียนฮะการลงทุนกองหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนี้ก็เป็นการมองการลงทุนในระยะยาวเพื่อการเติบโตของ เทคโนโลยีของธุรกิจต่างๆที่เกี่ยวข้องอันนี้นะเพราะฉะนั้นเราคิดว่าตัวนี้ก็ควรจะเป็น
ค่ะ
core
ครับ
ตัวหนึ่งสำหรับการลงทุนสำหรับนักลงทุนนะ
ค่ะ
นอกจาก core ตัวนี้แล้วนะฮะในโอกาส ที่คิดว่าหลังจากเศรษฐกิจมันซบเซามาพอสมควรในช่วงปีที่ผ่านมานะ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าพอการฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่มันเกิดขึ้นนะ ตลาดเราเรียกว่าตลาดเกิดใหม่หรือ emerging market เนี่ยจะเป็นโอกาส
อ่า ค่ะ
สำหรับการฟื้นตัวที่ค่อนข้างจะรวดเร็วกว่าตลาดที่พัฒนาแล้วเพราะว่าผลกระทบมันจะเจอมาค่อนข้างจะหนักแล้วก็ในช่วงการฟื้นตัวมันจะฟื้นตัวได้ค่อนข้างจะเร็วนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอีกพอร์ตการลงทุนอีกพอร์ตหนึ่งนะซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักลงทุนที่สนใจจะผสมผสานในระหว่างหุ้นเทคโนโลยีที่มีการขยายตัวมาในปีที่ผ่านมาและคิดว่าต่อเนื่องต่อไปนะตลาด Emerging นะทาง MFC ก็จะเปิดกองที่เรียกว่าเป็นMFC Emerging Market ซึ่งลงทุนผ่านกองทุน Feeder Fund นะของ Baillie Gifford นะฮะซึ่งอันนี้
ค่ะ
ก็จะเน้นตลาดเอเชียประมาณ 70% หรือเราเรียกว่าเป็นประเทศ
ครับ
North Asia ที่มีทั้งจีนเกาหลีไต้หวันประเภทแถบนั้นนะประมาณ 70 แล้วอาจจะมีบราซิลลาตินอเมริกานะซึ่งอันนี้ก็เพื่อ
ค่ะ
capture ในส่วนที่เป็นการฟื้นตัวของภาคเศรษฐในระยะต่อไปในปีหน้านะหลังจาก
ค่ะ
ที่เราคิดว่าตลาดพัฒนาแล้วก็อาจจะ เริ่มมีการชะลอไปบ้างนะก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสสำหรับการผสมผสานของนักลงทุนในกลุ่มเทคโนโลยีของประเทศพัฒนาแล้วแล้วก็ในส่วนของ
ครับ
Emerging Market ผสมกันเข้ามาครับ
ค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะสามารถที่จะนำไปปรับพอร์ตการลงทุนได้นะคะ กลุ่มเทคโนโลยีน่าสนใจนะคะ หรือแม้กระทั่งโอกาสในการลงทุนของตลาดเกิดใหม่สอบถามกันไปเพิ่มเติมได้ที่ MFC นะคะ วันนี้ขอบพระคุณ
ขอบคุณมาก
ครับ
มากค่ะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะของการกระชับพอร์ตในเช้าวันนี้นะคะ พรุ่งนี้กลับมาพบกันค่ะ 10:05 น.วันนี้เรา 3 คนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ